จะไปไหนลุง
ลุงหนีพวกเราไม่พ้นหรอกครับ
ลุงบอกพวกเรามา ว่าลุงกับหลวงพ่อมีเรื่องอะไรกัน
ข้าไม่ใช่พวกเองอีกต่อไปแล้ว ปล่อยข้า มันมาแล้ว
เฮ้ย ลุงมั่น
ตัวอะไรวะ
อาคม ไอ้ดอน ความหวังของหมู่บ้าน อยู่ที่เองแล้ววะ
ใช่ดิ
เอาไง
เร็วข้าไม่มีสมาธิ
ก็รีบมีสมาธิตอนนี้เลยเร็ว
สุดยอดเลยไอ้ดอน นึกไม่ถึงเลยว่าพลังหมัดเหล็กจะจัดการอาคมได้
ที่หลังก็อย่ามัวแต่คิดมากสิวะ
เฮ้ย ลุงมั่น ไอเดียว
ยังทันอยู่
เองคิดจะทำอะไร
ฉันจะไปดูหน้าพวก